แล้วครับ
กระเดื่องว่าวบัวไซเลย
บ่ครับมันบ่ได้ใส่
โอ้ ถ้าตัวนี้ทำอีก โอ้
ไม่ครับเครื่อง
ดำยิงหลังครับ คาร์ดมันไม่ต้องใช้อะนะ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่อง ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มา วันนี้นะฮะก็มาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาดูรถ2คันครับมีแมคโคร1คันนะครับแล้วก็รถ ดัมอีก1คันนะครับ เป็นรถดัมหัวยาวครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดู รถดัมหัวยาวก่อนนะครับเขาจะขายแพ็คคู่เลย นะฮะนี่ <laughs> โอ้คันนี้น่าจะจอดนานแล้วเนี่ย เห็นจอดนานแล้วครับ เนี่ย เหลืองเออเฮ้อเลย กรมชลประทาน อิสุหัวยาวครับ เป็นดำนะครับ ฝาท้ายไม่มีครับ ตัวนี้ น่าจะเดิมทั้งดุ้นนะครับดูเฟืองท้ายแล้วก็เดิม TX นะครับ โอ้โหไปตำอะไรมาชนอะไรมา เนี่ย ไปดันอะไรมา <laughs> ไม่แรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ เอาบ่มีแบตเตอรี่ป่ะ ไม่เคยล้างเลย บ่มีแบตป่ะ
เดี๋ยวผมเอารถคันอีกคันหนึ่งมาเพื่อใส่ครับ
บ่โอ้
เพราะว่า
แม่ดัดแปลงหมดเนี่ย
โอ้อันตะกี้มันอยู่นี่บาดเพิ่นใส่เครื่องเสียง
เท่ อ๋อ
คนขับเพิ่นนั่นก็เลยเอาเดี๋ยวออก
โอ้
ก็เลยเดี๋ยวออกนะ
โอ้
เมื่อนี้เพิ่นพาลูกเพิ่นไปเละเพิ่นพาลูกเพิ่นไปเบิ่งอันเขาแข่งเรือ
เอามาวางนี่เลย อ๋ออยู่ใส่ครับ
นี่ครับอยู่หน้าขั้นอ่างอยู่นี่
อ๋อ
รถก็ใช้งานปกตินี่แหละ
ปกติ มา
รถน่ะ เบรกเบิกตะกี้เอามาหมอลมมันบ่ดีก็เปลี่ยนออก
อ๋อซื้อใช่ไหม
ซื้อใช่ไหม บานี้เอาไปแลน
มีแอร์นะบ่นี่
แอร์บ่ครับเขาแหมมีอยู่แต่ว่าผมบ่ได้อันนี้นะผมบ่ได้ต่อ
แอร์ คือมีเขาแอร์
ไอ้ที่แรกเอามานั่นเอามาใส่แล้วล่ะบัดที่นี่ไดมันบ่ชาร์จเพิ่นว่า เจ้ามันแอร์หรือไดมันตาย
อ๋อคอมแอร์นะ
เขาแหมบ่ตายครับบ่ตายผมซื้อแค่ไม้ยกชุดนะ
อืม
กาเดี๋ยวไว้จะใส่นี่ล่ะนะรถ แต่ว่าคนขับมัน
อ๋อมีแอร์ครบชุดอยู่ มีแอร์ทั้ง <laughs> ไม่แพงแอร์ โอ้โหดีดปิ๊งเลย เดิม เดิมทั้งรุ่นเลยนะ
เดิมครับเดิม
120
ครับ มันยากกับคนขับไอ้นี่ไง
มา
นี่นี่
โอ้โห มันคือยังอุ่นๆตากแดดดิ
แตกแดด
<laughs>
เพิ่นมาติดบ่
เออ
อาจจะมาติดอยู่บ่
ฮะ
บ่ได้มาติดดอก
บอกคือสิน้ำฮอตอุ่นตากแดดซื่อ เกียร์ที่ X บ่นี่ เกียร์ที่ X
รุ่นของมันเลยครับ
เดิมทั้งคัน
เดิมทั้งคัน
บ่มีสโล
บ่มีครับ
ตัวนี้ไม่มีสโล
ของมันเบิดคันเลย ผมไปซื้อมาจากเชียงใหม่เลยนี่
เชียงใหม่
ผมขี่มาเลยเลยนี่
ขับมาแต่เชียงใหม่นะ
แม่น
ซื้อมาได้ปี
ซื้อมาเขาจะได้ปีหนึ่ง ผมซื้อแพงอยู่ได้160,000
บ่มีเล่มเนี่ยประมูลบ่หรือว่ามาเฮือนคน
ไอ้ทีมงานเขาประมูลเดี๋ยววันนี้ โอ้ยแนวอันตะกี้เงินหลายอ่ะยืมเงินได้ไหม
แม่น
บานี้ซื้อรถ แมคโคร บ่มีรถลากอันดำบ่มีรถดำก็ยาก
โอ้ ตุ๊กตานี่คือบ่ค่อยพอปานใดวะ
ฮะ
TX รุ่นนี้บ่ค่อยพอปานใดเป็นโตสุดท้ายเลยนี่
แข็งเด้ค่ะ
แม่น
แข็งปึ้ง
ตุ๊กตา TX คัสซีก็โอเคครับ ไม่บวม ไม่มันสิปั่นได้บ่นี่ กากบาทคือบิดแล้ว ลูกปืนกากบาทเผาดำ
นี่คือกี่ ปล่อยบ่ลูกปล่อยแม่ปล่อยก็ไม่ถูกขับ
มาเดี๋ยวมารอแบตเตอรี่สตาร์ทเครื่องยกดำดูครับ
ไอ้เฮ็ดหมูบอกว่า
เนี่ยมาแล้วครับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น KL เป็นเครื่อง EH 100ครับ โอ้ย
นี่แหละเอาฝาสูบมาใส่ตัวนี้ล่ะตอนไปซื้อน้ำน่ะ
เกียร์ บ้า อ๋อ
นี่แหละ ทั้งใจขั้น ตอนนั้นไหนเอาไปเปลี่ยนมาใส่ใหม่
รถเมืองตัวนี้ รถชนประทาน อย่าบอกได้มาเชียงใหม่คือกันนะ อย่าบอกได้เอามาแต่เชียงใหม่คือกันนะ กันนี่
ใส่กลางลำปาง
อันนี้ลำปางโอ้เล่นสายเหนือเบิร์เลยตอนนี้ไหม
ดีครับ
รุ่นนี้กระเดื่องว่าว แบตหน่อยๆนะเครื่องดีก็ติดได้เนี่ยพวกนี้เพราะมันมีกระเดื่องวาล์วซอยคือรถไถใช่ไหม โอ้ใส่พ่วงของแท้แล้วตัวนี้
เอาหัวกันหน่อยบ่ ได้บ่พี่น้อง
เอาหัว เอาลอง
มาทำมาจับอีก แล้วมาใส่ล่ะ
นี่เลย สายเหลืองครับ <laughs> ยางหลังสวยอยู่นะรถหัวยาวแต่ยางหน้าเนี่ยโล้นเลย โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ถึงไหนถึงกัน ขั้วไม่แน่น กระเดื่องว้าวโบไซเลยติ
แล้วครับ
กระเดื่องว้าวโบไซเลย
บ่ครับมันบ่ได้ใส่
โอ้ ถ้าตัวนี้ทำอีก โอ้ TX 120
เขาไม่เห็นไหมนะครับ ตัวนี้บ่ตัดออกเลย
ว่า
ใส่เลยครับล่างล่าง ว่ากัน ล่าง ไม่เครื่อง
ยกดำก่อนนะครับ เดี๋ยวเอารถเพิ่นออกยกดำมันก็ได้ โยกได้ปะ พวงมาลัยธรรมดานะครับตัวนี้
เอาออกไปก่อน
เครื่องเจ๋วเลย โอ้นี่แหละสายพ่วงอย่างของแท้ซื้อน้ำตลาดเนี่ยบ่ได้เรื่องหรอก
ตัวนี้ ต้องใส่ ผมเอามาใส่แล้วมันน้อยสายน้อยมัน
เออ
บ่ได้
เราใส่แบตเตอรี่เฮาเนี่ยใส่เอา เดี๋ยวยกดำมึงนะครับ ยกดำมั้งนะ
ฮะ
ยกดำ
ยกดำ
แมนเงือกดำเงือกดำ <laughs> ภาษาย่อบ่ค่อย ต้องฟังหลายๆรอบหน่อยนะภาษาย่อเขา ดำยิงหลังครับ ดำกระบอกเล็ก <laughs> เผาสั่น โยกกันนะโยกมันขับได้ป่ะโยกกันนะแต่รุ่นนี้ดีมันคลัตช์มันไม่ต้องใช้อะนะ
เหยียบสายพ่วง
ถอยถอย โอ้เป๊ปซี่บริกินละเป๊ปซี่ถอย โอเค ไป
อย่างวันนั่งแป๊บซี่อยู่ของ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปสรุปรถแมคโครอีกทีหนึ่งนะครับเอาลง เอาลงเลยครับ เพราะว่าเราจะซื้อ คู่กันนะครับกับรถแมคโครเดี๋ยวไปดูแมคโครก่อน ดับเลยครับ เวลาดับดับจังไหนปะเนี่ย เวลาดับดับจังไหนปะเนี่ยมันบ่ได้มีวาล์ว นะ
เขาต่อไปให้อยู่
บ่ดึงดับบ่
ครับ
อ๋อ
แน่ดับมันที่ยังหรอบ้านบอกให้ดับ
เพิ่งให้ดับ
ดับแล้วไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งแมคโคร ต่อ
โอ้ยบ่มีแบตยังไง
เอามาใส่เอามาใส่
ไป เดี๋ยวไปดูแมคโครครับ
เดี๋ยวเอาขั้นนี้ไปใส่คือเรา
เดี๋ยวขั้นนี้ไป